สวัสดีครับเจมาตรงมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องเป็นวันที่ถูกใจใครหลายๆคนเนื่องจากว่าน่าจะเห็นได้จากภาพหน้าปกแล้วว่าเรามีเจ้าของแจกเยอะมากๆเยอะมากๆบางอันมันอาจจะเป็นของเก่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นของเก่า แต่ว่าต้องบอกว่า ถึงมันจะเป็นของเก่าแต่ว่ามันก็เป็นของที่เยอะนะครับ ในกิจกรรมเดือนนี้ กิจกรรมภารกิจล้มยักษ์นั่นเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมใหญ่ประจำของเดือนนี้นะครับซึ่งแต่ละเดือนนี้จะมีกิจกรรมใหญ่ต่างกันนะ เดือนหน้านี้ต้องบอกว่าแจกเยอะกว่าเดือนนี้แน่นอน เพราะว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของประเทศไทย เราจะหยุดสงกรานต์กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมสงกรานต์กิจกรรมนู่นนี่นั่นโน่น เยอะนะครับ และที่สำคัญคือมีงาน Garena World ด้วยนะครับ สามารถดูได้ผ่านช่องทางออนไลน์วันที่ 3 และ 4 เมษายน ในงาน Garena World เนี่ยก็มีแจกของด้วยนะครับ มีทั้ง ดูคนเดียวได้คนเดียว ดูด้วยกันได้ของเพิ่มนะครับซึ่งต้องบอกว่าของที่แจกในงาน Garena World เนี่ยเยอะมากๆนะ แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ขออุบไว้ก่อน รอดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเยอะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมช่วงนี้กันก่อนดีกว่านะครับ กิจกรรมช่วงนี้เนี่ย เราจะแจกของเยอะนะครับ พี่อาจจะบอก แล้วอาจจะพลาดบ้างนิดหน่อยเพราะของมันเยอะนะอาจจะงงๆหน่อย แต่ว่าตั๋วนะครับ ตั๋ว diamond เนี่ยเราจะมีแจกทั้งหมด 10 ใบ ตั๋วอู3ใบ ตั๋วอีโว3ใบนะครับ แล้วก็มีของอื่นๆมากมายอย่างที่เห็นไป เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแต่ละกิจกรรมว่า รับได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าตัวตั๋วเนี่ยบางทีพี่พูดไปพูดไปพูดไปเนี่ย รวมไปรวมมาอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าได้ประมาณนี้ละกันนะครับ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 3 นะครับ เป็นวันแรกแล้วก็จะอยู่ยาวต่อไปเรื่อยๆ ยาวไปจนถึงแบบประมาณวันที่ 4 เดือน 4 อะไรแถวๆนั้นนะครับ นี่ 19 เดือน 3 เราจะมาเปิดกิจกรรมด้วย ชวนเพื่อนกลับมาเล่นดีกว่า กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเล่นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ไปจนถึงวันที่ 27 นะครับ ตอนที่เราชวนเพื่อนกลับมาเล่นเนี่ย เราจะได้กล่องสีเขียว ซึ่งเวลาเปิดจะมีโอกาสลุ้นรับตัว เพชรถึง 19,999 เพชร ชวนเพื่อน1คนได้กล่อง1ใบกับตั๋ว ตู้ชุด1ใบ ชวนเพื่อน3คนได้กล่อง3กล่องกับตั๋ว2ใบ ชวนเพื่อน5คนได้กล่อง5กล่องกับตั๋ว3ใบ ชวนเพื่อน7คนได้กล่อง7กล่องกับหัวอันนี้หัวโมไอ ฟรีๆถาวรนะหัวนี้ นี่ หัวโมไอถาวร เพราะฉะนั้นทั้งหมดถ้าเกิดเราชวนเพื่อนครบ7คนเราจะได้กล่องทั้งหมด7 8 9 10 16กล่องนะครับแล้วก็ตัว diamond 6ใบแล้วก็ไอโมไอนี่1อันนะครับส่วนคนที่โดนชวนนะครับจะได้กล่องทั้งหมด5กล่องแล้วก็ตั๋ว diamond 3ใบอันนี้คือกิจกรรมที่1ตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่27นะครับ กิจกรรมที่2และ3เริ่มวันที่19เหมือนกัน วันที่19เนี่ยเราจะมีภารกิจล้มยักษ์นะครับก็คือมันจะเป็นเว็บอีเวนต์มันจะอยู่แถวๆทางเข้าด้านขวาเนี่ย แถวนี้นะครับ โดยที่เราสามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมนะครับด้วยการเหมือนกับสร้างทีมนะครับหรือว่าไป อยู่กับทีมคนอื่นก็ได้นะครับสามารถสร้าง1ทีมหรือว่าจอยหรือว่าไปอยู่กับทีมคนอื่นได้สูงสุด2ทีมนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมี mission เข้ามานะครับมีภารกิจเข้ามาให้เราไปทำภารกิจเพื่อ รับโทเค็นโดยที่ภารกิจนี้มันจะสำเร็จภายในระยะเวลา6ชั่วโมง แล้วเราก็จะได้ตัว เหมือนกับเป็นโทเค็นสีแดงๆนะเป็นขวดสีแดงๆเอาไว้แลกของได้โดยของที่แลกได้นะครับก็จะแลกตั๋วอาวุธได้นะครับตั๋วโกได้ตั๋ว ตู้สุ่มชุดได้ตั๋วสุ่มตู้ EVO ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีของที่เป็นของถาวรอีก2อันที่สามารถแลกได้ก็คือตัว กล่องดวงใจอันนี้ Flaming Skull นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ และอีกอันหนึ่งเป็น skin ปืนถาวรนะครับ SKS ถาวร ตัวนี้นะ Flaming Skull เหมือนกันบวก magazine 2ลดแม่นยำ แลกฟรีได้ทุกคนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้วันนี้ไม่แต่กิจกรรมสายฟรีอะน้องที่พี่พูดไปทั้งหมดนี้คือฟรีหมดเลยนะครับฟรีหมดเลย มาอันนี้ก็ ใช้โทเค็นสีแดงๆในการแลกนะครับ มาที่กิจกรรมต่อไปนะ กิจกรรมต่อไปเนี่ย จะมีตัว โทเค็นสีเขียว ตกอยู่ในเกมเวลาที่เราเข้าไปเล่นเกมนะแล้วก็เอาเก็บโทเค็นสีเขียว อ๋อลืมบอกกิจกรรมเมื่อกี้เริ่มได้ตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่4เดือน4นะครับ4เดือน4ส่วนกิจกรรมที่2ก็เริ่มตั้งแต่วันที่19ถึง4เดือน4เหมือนกันตัวนี้จะมีโทเค็นสีเขียว drop อยู่ตาม map ทั่วไปนะแล้วก็เก็บโทเค็นเก็บโทเค็นเก็บโทเค็น สีเขียวมา จากนั้นวันที่27มีนาคมเป็นวันที่เรานัดกันเข้ามาเกมเพื่อรับของรางวัลเยอะๆนะครับวันที่27เนี่ยเราก็จะมีโทเค็นสีฟ้าอีกแบบหนึ่งที่ drop ออกมานะครับโทเค็นสีฟ้าเนี่ยจะหาได้จากการที่พอเราเล่นจบเกม ก็จะได้โทเค็นสีฟ้าโดยที่วันที่27เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้โทเค็นสีฟ้าเยอะหน่อยนะครับโทเค็นสีฟ้าสามารถเก็บได้ตั้งแต่วันที่27จนถึงวันที่4นะครับ27ถึง4สีเขียวตั้งแต่วันที่19จนถึง4นะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัว2โทเค็นเนี่ยมาแลกของนะครับ ใช้10สีเขียว นะครับความจริงคือมาแลกชุดนี้ทั้งชุดแหละเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับขอรีวิวชุดที่ดูก่อนละกันนะชุดนี้ทั้งมีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากแล้วก็ทรงผมนะครับนี่ ชุด เท่มากๆตัวนี้ ให้ดูแยกชิ้นละกันเนาะ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่นะครับทรงผมเท่นะทรงผมตัวนี้เป็นทรงผมที่เท่ดี นี่คือกางเกงก็แนวแบบ เหมือนเป็นคนที่แบบพกอาวุธไว้เยอะๆพกขาอาวุธหรือเปล่าเรา เปิดหัวดินี่ เสื้อรองเท้า ฮึบ เปลี่ยนเป็นแหน่ เสื้อจะเป็นแบบแนวเกราะเกราะหน่อยแต่ก็มีผ้าคลุมนะครับแล้วก็อันนี้คือหน้ากาก มีเอฟเฟกต์ด้วยรองเท้าจะเป็นรองเท้าบูทธรรมดา รับฟรีหมดนี้เลยนะครับใช้10โทเค็นสีเขียวได้รองเท้า10โทเค็นสีฟ้าได้หน้ากากนะครับ10โทเค็นสีเขียวบวก10โทเค็นสีฟ้าได้ ทรงผม15เขียวบวก15ฟ้าได้เสื้อแล้วก็อีก15เขียวบวก15ฟ้าจะได้กางเกงนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เราต้องใช้ก็คือเราต้องใช้โทเค็นสีเขียว50อันแล้วก็โทเค็นสีฟ้า50อันแต่ว่าเวลาเก็บมีบอกเลยว่าเหลือเฟือ ไม่ต้องกลัวนะครับเก็บได้ยาวๆไปกิจกรรมต่อมานะจะเป็นกิจกรรมบนเว็บอีเวนต์ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีเหมือนกับ ภารกิจไปแบบฆ่ายักษ์ ไปล้มยักษ์โดยที่เว็บมันน่าจะอยู่ฝั่งขวาเหมือนกันนี่แหละเนี่ยเข้าไปเดี๋ยวมันจะเจอนะครับเป้าหมายของภารกิจเราก็คือไปจัดการในตัวบอสนี่ให้ได้นะบอสจะมีทั้งหมด4เลเวลด้วยกันนะเราจะใช้โทเค็นที่เราได้จากภารกิจรายวันพอเข้าไปเนี่ยเขาจะมีขึ้นภารกิจรายวันว่าเฮ้ยวันนี้ให้ทำอะไรแล้วจะได้โทเค็นมาตอบแทนจากนั้นเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกนะครับเอาโทเค็นเนี่ยไปซื้ออาวุธนะเพื่อมาสู้กับบอสตัวนี้ซึ่งฟรีนะพวกนี้ฟรีหมดเลยนะไม่ได้เสียตังค์นะครับเราก็จะสู้กับบอสไปบอสก็จะมี4เลเวลนะครับโดยที่แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีของที่ต่างกันนะครับก็คือเราจะมีทั้ง พวก loadout หรือว่าไอ้พวกตาล่าพวกอะไรเงี้ยนะครับอยู่แล้วก็จะมีตัวกล่องอาวุธนะครับ ที่บอสเลเวล1กับเลเวล2บอสเลเวล3เนี่ยเราจะได้ตัวบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ นี่บอร์ดต้องวิญญาณอันนี้ และของเด็ดที่บอสเลเวล4ก็คือเราจะได้ตั๋ว ตู้สุ่มอาวุธ2ใบตั๋วสุ่มตู้ชุด2ใบแล้วก็ตั๋วสุ่มตู้อีโวอีก2ใบนะครับได้6ตั๋ว เยอะมากๆเลยทีเดียว แจกยับยับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่24จนถึงวันที่4เดือน4นะครับ24มีนาถึง4เมษายนสำหรับกิจกรรมนี้ง่ายๆเลยก็คือเข้าไปที่เว็บกิจกรรมทำภารกิจ รายวันเก็บโทเค็นมาแล้วก็โทเค็นไปซื้ออาวุธเพื่อที่จะสู้บอส จบง่ายๆประมาณนั้น ต่อมายังไม่จบนะครับยังไม่จบวันที่27มีนาคม27มีนาคมเป็นวันที่เราเข้าเกมมาก็จะมีแบบว่าของแจกฟรีเยอะๆหน่อยนะเข้ามาปุ๊บรับปั๊บกับท่าทางนี้ ตั้งแต่ตี 4ของวันที่27ถึงตี 3:59ของวันที่28รับท่าทางชิมมี่ไปเลย ฟรีทุกคนเพียงแค่เข้ามาในเกม นะครับนี่ นอกจากนั้นยังไม่พอ กิจกรรมยังมีอีกตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันที่ 4 เดือน 4 นะครับ เราเข้ามาเล่นเกม 10 เกม เราจะได้ตั๋ว diamond 1ใบนะครับฆ่าศัตรู 20 คนนะครับ จะได้เสื้อ Dead Coming จากนั้นถ้าเกิดเราเดินทางเป็นระยะทาง 2 กิโลเมตรขึ้นไป เราจะได้กางเกงนะครับ อันนี้คือฆ่าคน 20 คนจะได้เสื้อตัวนี้ เดินทาง 2 กิโลเมตรได้กางเกงตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่วยชุบชีวิตเพื่อน 15 ครั้งจะได้กระเป๋า อันนี้ ไหนวะกระเป๋าอันนี้ เป็นตู้นิรภัยแห่งที่ดินรกร้าง รอรถนั่นเอง หมดยังกิจกรรมหมดได้แล้วมั้งนะครับ หมดได้แล้ว นอกจากกิจกรรมพวกนี้มันก็จะมีโหมดพิเศษที่เปิดเข้ามานะ มีโหมด Big Head โหมด ออกอาวุธ โหมด Rampage โหมดปามีด โหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีโหมดแบบ Attack on Head นะ โหมดพิเศษผ่าพิภพไททันนะครับ ลองดูว่าจะเล่นยังไงนะครับ ซึ่ง หมดนี่อย่างที่บอกไปว่าฟรีหมดเลยนะครับ สามารถเริ่มเล่นกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ เก็บโทเค็นแดงแลกปืนแลกกล่องตายนะครับ เก็บโทเค็นเขียวกับโทเค็นฟ้านะครับ เพื่อแลกตัวชุดผู้ชายนะ มีเชิญเพื่อนได้ลุ้นเพชรได้ตั๋วนะครับ มีเล่นกิจกรรมบนเว็บได้บอร์ดกับได้ตั๋วอีก 6 ใบ มีเข้าเกมวันที่ 27 ได้ท่าทางเมื่อกี้ แล้วก็มีทำภารกิจตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 4 ได้ชุดผู้หญิงเมื่อกี้ที่เปิดที่ดูแล้วก็กระเป๋าอันนี้ จบแจกเยอะมากๆ แจกตั๋วประมาณ 13ใบ16 ใบอะ หัวโมไอชุด 2 ชุด ถึงจะเป็นชุดเก่าก็ตามท่าทาง 1 ท่า นะครับ กล่องตายกระเป๋า บอร์ด skin อาวุธ หมดนี่เลยนะครับ และอย่างที่บอกว่ากิจกรรมของ เดือนหน้าแจกเยอะกว่านี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมอะไรก็รอดูสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทำภารกิจอย่างสนุกสนานได้รับของกันทั่วหน้าครบทุกคนนะครับ ใครไม่อยากทำก็แล้วแต่น้องนะครับ ใครที่อยากทำก็ทำไปรับของฟรีสำหรับสายฟรี ถ้าเกิดงงตรงไหนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เพราะกิจกรรมมันเยอะ อาจจะพูดผิดไปบ้างต้องขออภัย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย